นะก็สิมากะถามว่ามัน
ลังก็งามบ่ดี
บรรยากาศฮะ
จัดช้าอยากไปให้
สองโขกกับตำหูนะ
เอองามเลยบรรยากาศก็ดีอยู่พี่น้องแต่ว่ามันอยากฮ้อนหน่อยแน่นะ
มันสิมามืออื่นสิมาให้หยังบอกอยู่ให้มาวันราชการ
มันมันอากาศร้อน ก็ยังไข่ก็มันลมมันหนาวเนาะ
ไผสิมาน่ะ
เมื่อหน้าจิ
ไป
นี่ไงบาย
นั่งจะมาหน้าจิ
นี่
มาวันเสาร์บ่แบบเปิดเจ้า
เอามุมสูงกันเด้อ มุมสูงมุมสูง
วันจันทร์จังมาวะสิ
ไปเห็นแล้วบ้านนะ
คักเลย
บ้าน
ยี่ห้อยังเกียว
เห็นยังอยู่พากันเห็นยังอยู่
oppo
ฮะ
หาใส่แต่ oppo
เฮาน่ะก็เฮา
เอาโป้บ่
oppo จะอยู่สิบสี่
สิบ่เฮ็ดนั่น เฮาสิท่ามันจัดตั้งอ่า
เอาโป้ยัง
oppo
ตั้ง
มันสิได้ไปเฮ็
นี่โน่สิบสี่ F
ตาแสงแล้วเฮาจังสิไปเฮ็ด
ดใหม่มันบ่แล้ว
มันกระเทินแล้วเด้มัน
หาจอกมา
สีเขียวกับเขียว
จังไดมันก็จะตั้ง
เขา
เขียว
ตาแสงอีก
เฮ็ดแล้วเขาเสียเฮ็ดอีก
ใบใหม่กับเขียว
มีจอกอยู่โต๊ะ
เขาน้ำก้อน
เขียว
ตัวผูกอย่าไปวิ่งย่างไปทางนี้จอกอยู่นะหาไป
เขาสิเฮ็ดอีกยังลูก
เอามาน้ำส้มนะเฮ้ย
เอามา
บดแล้วให้จอก
ลูกอยากกินน้ำส้ม
หาจอกมาให้แน่
ย่ามันได้เพิ่มตาแสงเข้าไปอีกติก็เฮาสิบ่
วันใหม่
บัตรประจำตัวมันบ่มีตะแซงนะ
บ่เผาเฮ็ด
อันนี้
แต่ก็มีในตัวนี้บ่ทันมีหมอนี่
วันใหม่ ไปเอาในลูกจอกนั่นน่ะในในลูกมันน่ะมาให้ป้าเนี่ย
บัตรประจำตัวมันก็มีบ้าน มีเมืองมีแขวงแล้วว่ะ
ย่างไปทางหลัง ย่างไปทางหลังเอาจอกมาเนี่ย
จังไหนจะตั้งตาแสงเขาก็สิได้เปลี่ยนอีกก็เลยเฮาเลยสิบ่เฮ็ด
ตาแสงสิเปลี่ยนแล้ว
หาพันธุ์จอก
เออ มันมันวางออกมาเบิดแล้วมันรอแต่ปฏิบัติซื่อๆดอก
สิมีตาแสงคือตะกี้สมัยตะกี้บัดนี้
รู้สึกยังบ่เนี่ยรู้สึกกินน้ำส้ม
ได้หรอก
เอาน้ำจองมาให้เออ
ได้หรอกบัตรยังอ่ะ
ไปหาน้ำก้อน
แต่ว่าเฮาก็นั่นเลยเฮาเลยบ่ฟ้าวเฮ็
ยังอีกปีหนึ่ง
เออนี่เนี่ยลูกได้แล้ว
ดเฮาว่า
บัตรประชาชนนะ
เออ
เออเฮ็ดแล้วก็สิบ่แล้วเอามาพี่มาพี่
หาที่
ให้ลุงกว้างมาเบิ่งทางบ่มาเบิ่ง
แล้วถ่ายคลิปบะ
วัดรถ
ถ้าฉันเคยอยู่ไกลแท้
บ่ดอกหญ้ามันหลายอยู่มันก็ฮ้อนลงฮ้อนลงเอาลงตามมันทับกันได้แล้วเอาไปเอาไว้ซับแล้วก็ดึง
มันจะบอกเครื่องแน่ โอ้ยอีแม่นี่ก็ได้จะทำก้อนน้อยหนึง
เอาไปยังลูกในรถนั่นออกมาอย่าพากันเข้าไปดินรถแล้วก็ขี่ไปเต้รถไปใส่ละก็เลย
เอ๊ะจังน้อยหนึ่งใส่เองเฮา
ฮะ ล้างโอ่งดิบ่เห็นบ่ได้ล้างโอ่งนะ
จิ๋วจิ๋วไอ้มามือไอ้มาแป๊บเดียวบ่ทันพอสมองกับผ้าเสียไปเลยนี่ฮะผ้าแหลมๆนะ ยอมยอมน้องบิวเด้น้องดาวเอ้ย เอาจอย บอลอดแต่ว่าคนเดียวเลยแต่ที่เคยได้มันก็สิบ่ได้อีกแล้ว ยอมแล้วยอมน้องบิวแล้ว
โอ้เขายังบ่ไปใช้เลย
ต่างดอกเป็นอะไรก็เป็นซะครับเป็นหมู่เป็นเอาเห็นบ่ได้แล้วหัวถอยมาได้เด็ดนะถอยมา
มันไปยังไงของมัน
มาน้องดาวถอยมาอยู่ไปทางนั้น
เฮ้ยบอกแม่มาสิลงไทย
ยอดเยี่ยม คือฮอดแม่นอยู่หลายๆหลายๆซุมื้อนี้นะอันที่จริงน่ะมัน
ต้องทาลิปสติกก็ได้มัน
มัน
แดงมันก็แดงนะจบ
บ่พอแล้ว เฮ็ดนี่ดิเฮ็ดนะ
อืม
มันบ่พอนะคือมันเขาถ่ายเพื่อใหม่ก็ได้อยู่
อืม
แต่ว่ามันสิได้แล่นลงมาลงคลิปติการเฮ็ดเพิ่มนี่เฮ็ดเขาก็
โอ้เย็นเด้ลม
เขาถ่ายไปสองสามปีจนเขาเฮ็ดมาสองสามปีมันก็พอได้เออแต่ว่าเบิ่งลูกค้าปีนะเออนี่มันเปิดเก้า
นี่คือกันแล้วหมออื่นหมออื่นก็ถ่ายแถวบ้านเพิ่นเนาะถ่ายบ้านถ่ายก็
เราเจ้าเขาเมียเจ้าแล้วอย่าละ
เขาบอก บัดไปทางเมื่อบ้านบ้านเมียหมอบ้านทางบ้านนั้นทางอาจพรเอาบัดเออแซวแซวแซวแล้วแถวนั้นทำไทยอาจพรอยู่ตรงกลาง
เออ
มาแถวบ้านทางค่ายแล้วก็เนาะ
แล้วแถวบ้านเนี่ยบอกพอนี่
ขายร้านกาแฟบ่มีไปมาหาโตเนาะบ่แข่งหาแต่เงินมาอย่างเด้
อืมมาต่อไปนะท่านให้ธุรกิจเดียวนะบ่รอด
อืมเอาสิไปไสแล้วบ่เรา
เป็นหวัดอยู่กินน้ำบ่ได้ดอก
สิเมื่อแหละ
เนี่ยเที่ยวฟ้าเป็นหวัดแต่ว่าแต่ยามหนาวก็บ่เป็น
เออเป็นเป็นน้ำเนาะเป็นเป็นน้ำนี่แล้วยังลูกเป็นยังมาเลยนะยังมันร้ายขนาดเออลูกหมูหมูก็บ่อยู่แล้วเนาะ
เวียแม่เจ้าก็นั่งเบิ่งเขาสื่อแล้วงานตาน่ะควรบอกท่านเลยแม่เด้อจะนั่งเบิ่งเขาสื่อแม่โอ้ย
เอ๊ะมัน
มัน
มันมาถ่วงแดดดอกที่ดีแม่
ที่เด่นกี่ฝุ่นเขาแหละ
คนทอด
มานั่งเจ๊
นะของวัดนะ
ถ้ามีเหือมีแห้งนะคะเงินไว้โฮมเงินไว้
ปานนี้แล้วเนาะ
แม่นต้องบอกเขาจะได้โฮมสมมตินะ
มันก็จะได้โฮมมีหอดที่โฮมบ่
เขาบริสุทธิ์ดีปานนั้นแม่นบ่
เออโน่ลงเขาก็ไล่ลงหวยนี่โน่ก็
น่ะบ่ได้ไปใช้เลยนะไม่เสีย
อีกอย่างนั้นก็แน่นอนนั่นไม่ได้ได้ต้มแหละ
ไปเพิ่นพูดน่ะมี
นอนหน้าคนตัวดิน
มีพ่อกับสิค้าพร้อมกันกันสิค้าทุกคนนะ
แหมมันก็ต้องไปหลายแนว
พร้อมกันสี่ข้าง
มาทางบ้านมาพูดมาทางผมมีปูนอย่างที่นะมาวนมาเลยจูบแล้วมันบกเบิด
แล้วมันคลองอันนี้ มันเป็นคลองฟื้นฟูใหม่มีงบมาใหม่คือแล้ว
มันบ่มีปูนบ้านมาพูดนะมันเลย
ก่อนกับคลองดินคือกันนั่นแหล้ว
มันเลยเบิดน้ำลาย
มันต้องมีคนประคองงบบ่แม่นบ่
มันดึงมาได้โครงการบ้านเฮานี่ก็บอกง่ายคือเบิดเมืองเนาะมันก็ได้แต่บ้านเฮากับอยู่ดอนมันเกิดมันได้ง่ายก็ได้คือกับกันเจือนนั่นแหละกันเจือนเขาก็เล่งใส่หมองมันยุทธศาสตร์แล้วเนาะเขาก็เล่งใส่ดอน
เขาถึงจะลองอยู่มือสุดท้ายนะ
ถ้าโพ
มือสุดท้ายนะ
ข่าวอยู่กับแม่สองคน
มาเบิ่งไปเบิ่งมันจะคือรถคือปลามีว่าบ่ไป
อยากกลับไปหาเต้นนะบ่มีโอเดมีโอกาส
ข่าวไปตามหาบักล่าง
มันเบิ่งลางๆเฮาพาว
ผู้บ้านเนาะตั้งถึงถึงที่มันมันหลายนะมันถือ
ตามมาโคง
อืม
เขาไปนำหาผัวผัวลง
อืม
ตัวใดอีเมล
บ่แม่นผัวลักไปหาผู้บ่าวบ่อีแม่
อืม
ก็บดึงแกงข้อก่อน
เฮาน่ะว่าสิไปเอาของอยู่ลุงอรุณไปผัดห่านปิดเฮาเราจะหายเด้เฮาว่าไปกวงไปไกล
เออ
เอา
อ่าวันเสาร์เขาปิดซะบ่เฮ้ย
บ่เฮาไปเที่ยวบุญบ่จ้าเฮ้ย
เจ้าอยู่ไหน
ยังมีบุญ
บุญบ้านอะนะจักว่าไปบุญบ่จ้า
กินข้าวสามัคคีพี่น้องถ้าปิ้งปลา
เขาเจ้า
บุญถาโพว่ามันนี่
บุญหาโพ
หมออันหมอหมอขาวเฮาน้อยโพดเขาเจ้าก็ได้
ยังถ้าปิ้งปลายังอยู่หนอง
บ่ไปกินตีนไก่ก่อน
บรรยากาศวันนี้
ลำเรื่องนะว่าบ่
อืม
ไปเหลือกตีนไก่เขาลงมาปิ้ง
ไปเยาะอย่าลองชวนอยู่ไปบอก
ลำเรื่องคือเรามา
ปลากินน้ำลังตอนนี้เอาอัน
อืม อยู่หั้นแหละงาม
มาติโตบรรยากาศดีเนาะ
ควยน้องโฮอันนั้นเขาก็มาคามหวานมาให้ว่าว่าลืมมันมันมันจะใส่บ่หลุดให้ลืม
โอ้ยแห่งแซ่บเลยมะขามหวานน่ะ
ลืมแล้วเฮ้ยข้าวแห้ง
มาคาวานนะเพื่อนนางเองนะ
บรรยากาศก็เงียบสงัดพี่น้องเอ้ย
ฮอทดอกจ้าฮอทดอกส่งไปแน่
ว่า บุญบ้านเลย
แบนถาพูดเฮาไปที่ดินได้บางไทย
เอาลงนี้ค่ะเอาจับตรงนี้เลยค่ะ
แล้วเขาเนี่ยจ้า
ใส่ปักจอน
บางไพ่อีก